สวัสดีครับ ผมนาย Wit Pratipanawat นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาเครื่องกลนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Helical Gear ครับ มารู้จักกับเบื้องต้นของ Helical Gear นะครับ ผมก็ถาม AI ได้ง่ายๆครับ ก็คือ Helical Gear คืออะไร แล้วอะไรเป็นสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับ Helical Gear อธิบายเกี่ยวแบบวิศวะ ขอยาวๆ keyword ก็ Helical Gear นะครับ มันก็จะ ChatGPT ก็ตอบกลับมาง่ายๆ ก็คือ เป็นเฟืองที่เอียงทำมุมกับเพลาต่างจาก super gear ธรรมดา super gear ก็คือไม่เอียง ส่วน Helical Gear เนี่ยมันเอียง ผลของการเอียงนะครับก็ส่งกำลังได้ดีขึ้น นุ่มเงียบ รับโหลดได้มากกว่าเกียร์ super gear ธรรมดา แต่ว่าเกิดแรงตาม axial ครับ สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับ Helical Gear นะครับ ก็จะต้องรู้มีขนาดฟันก็คือโมดูล Helical Angle ก็คือมุมเอียงของ Helical Gear Pressure Angle Transverse Pressure Angle Normal Pressure แล้วก็ระยะ pitch ครับ Constant Ratio นะครับ Constant Ratio ของ Helical Gear เนี่ยจะมากกว่า Super Gear ธรรมดาทำไมผมก็เลยถามเพิ่มเติมนะครับ ผมก็เลยถามเพิ่มเติม คืออะไร Constant Ratio คือจำนวนคู่ฟันที่สัมผัสพร้อมกันโดยเฉลี่ยระหว่างการหมุนนะครับ หน้าที่หลักของ Constant Ratio ตอบแบบสั้นๆ ก็คือใช้บอกความต่อเนื่องในการถ่ายทอดกำลังเฟืองครับ ถ้ามันไม่มีทางที่ Constant Ratio เนี่ยจะน้อยกว่า 1 แน่นอน แต่ว่า 1.2 เนี่ยส่งกำลังได้ดีแต่กระตุก แต่ถ้ามากกว่า 2 เนี่ยคือนุ่มเงียบครับ <coughs> ทำไมต้องเข้าใจ Constant Ratio เพราะว่าเพื่อไม่ให้มันสะดุ้งนะครับ ถ้ามีฟันแค่ 1 คู่รับแรงเนี่ย แรงที่ทั้งหมดจะทำกับซี่เดียว 2 นะครับ เพื่อลดแรง <coughs> ต่อฟันนะครับ Constant Ratio 1.3 ก็สูง แรงฟันสูงนะครับ แต่ว่าถ้า 2 ก็คือลดมาครึ่งนึง แล้วก็ 3 ก็คือต่ำดีมากครับ Force Analysis การวิเคราะห์แรงครับ มี 3 ทิศทาง มี Tangential Force แรงส่งกำลัง Radial Force คือ แรงที่ดันเฟืองออกจากกัน Axial Force คือแรงตามแกนครับ ความสัมพันธ์คร่าวๆก็คือ FA เท่ากับ FT tan beta ครับ ผลกระทบก็คือต้องเลือก bearing ให้สอดคล้องกับ axial load ครับ ไม่งั้นเพลาก็จะงอโก่งงอได้ครับ ผมรู้สึกว่าข้อมูลยังไม่ครบ ผมก็เลยถาม ChatGPT เพิ่มก็คือ ขอระยะ pitch เพิ่มเติมทิศทางการเคลื่อนที่ครับ ระยะ pitch นะครับ มี 2 อันก็คือ helical pitch กับ normal pitch Helical pitch เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับ helical gear มันเกี่ยวกับ super gear มากกว่า ส่วน normal pitch เนี่ย คือระยะฟันถึงฟันวัดตั้งฉากกับแนวฟัน คือใช้เกี่ยวกับ helical gear ครับ Axial pitch ก็คือระยะฟันในแนวแกนเพลาหน่วยย่อคือ px นะครับ px เท่ากับ pt ส่วน tan beta ใช้ในการออกแบบนะครับ ต่อมาก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของฟันนะครับ มีสองอันก็คือ right hand กับ left hand เฟืองคู่ควบก็จะมีเพลามันก็ขนานกับมือตรงข้ามกันนะครับ ก็จะมีเพลาตัดกัน ลักษณะของการสัมผัส super gear กับเกียร์ helical นะครับ ก็คือต่างกัน helical gear จะ super gear มันจะสัมผัสเต็มกันเลย ก็คือขบกันแบบนี้ ส่วน helical gear มันก็จะขัดกันแบบเอียงนิดนึง ผมก็ถาม ChatGPT เพิ่มเติมนะครับ ก็ขอให้เห็นภาพตัวอย่างมากขึ้น ผมก็ได้ว่าเป็นเกียร์รถยนต์นะครับ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ